อันนี้ก็เป็นไอโง่ดักปลานะครับ ผิดกฎหมายนะครับ อันนี้ถ้าใช้ในแหล่งน้ำสาธารณะ แต่สามารถใช้ในที่ดินที่เป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเองได้นะครับ เช่นบ่อปลาตัวเอง หรือ หนองบ่ออะไรที่ว่าอยู่ในกรรมสิทธิ์เรานะครับ ห้ามเอาไป วางที่สาธารณะเด็ดขาด มีทั้งโทษอาญาแล้วก็โทษปรับที่ รุนแรงนะครับ ไอโง่ดักปลานี่เพราะมันเป็นเครื่องมือที่ พูดง่ายๆว่าทำลายล้าง คือลูกปลาอะไรก็ติดหมดนะครับ แต่ว่าผมดักนี่ได้แต่ปลาตัวใหญ่นะครับ ลูกปลาไม่ได้เลย เพราะผมเลือกเป็นเบอร์ใหญ่นะครับ ลูกปลาก็ออกได้หมด แล้วก็อันนี้ก็ใช้ในที่ของตัวเองนะครับ มีกรรมสิทธิ์เรียบร้อย มีโฉนดนะครับ ก็สามารถใช้ได้ ก็ เอาไปดักนะครับ น่าจะเป็นพวกนากหรือว่าแลน ตัวเงินตัวทองครับ เข้าก็เป็นช่องโหว่แบบนี้เลย วันนี้ผมก็จะมาซ่อม นะครับ ซ่อมแบบ คือไม่ได้ชำนาญมากหรอก แต่ว่าก็มาซ่อมให้ดูเป็น เรียกเป็นแนวทางครับ ก็เราจะใช้ด้ายไนล่อนนะครับ ซึ่งเป็นด้ายตัวเดียวกับ ที่ผลิตตัวไอ้โง่เลยนะครับ เป็นด้ายตัวเดียวกันนี่เขาเรียกด้ายไนล่อนนะครับ ใครที่อยากได้เอาไปซ่อมรองเท้าไปซ่อมกระเป๋านะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ข้างล่างนะครับ กดละไม่กี่บาทครับ 20-30 บาท ก็เป็นด้ายไนล่อนนะครับ ก็เหมือนกันเลยนะครับ ก็เป็นด้ายเดียวกัน กับตัวไอ้โง่นะครับ นี่เหมือนกันเลย ก็ไม่มีอะไรมากครับ มีกรรไกรกับด้ายไนล่อนนะครับ ก็ ทำการเย็บนะครับ ตรงไหนขาดก็เย็บให้มันเข้ากันนะครับ นี่มันขาดแบบนี้ ก็เราก็จะเอาเชือกนะครับ ผูกเป็นปม ผูกกันไปผูกกันมาให้มัน สามารถที่จะขังปลาได้เหมือนเดิมนะครับ ตรงที่ขาดขาดเราก็แซมเข้าไป ก็จะผูก ด้านหนึ่งก่อนของปมนะครับ มันจะมีปมอยู่ตรงกลาง ให้เราผูกให้เข้า ทั้งสองข้างนะครับ ถ้าเกิดว่าผูกด้านเดียวมันจะรูดได้นะครับ พอเราผูกข้างหนึ่งแล้วเราก็ผูก เข้าไปที่ปมอีกด้านหนึ่ง ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะรูดไปมาไม่ได้ ให้เราผูกเข้าตรงกลางนะครับ ก็คือผูก ให้เข้า ตรงกลางก็คือด้านหนึ่งผูกด้านหนึ่งแล้วก็ผูกอีกด้านหนึ่ง แล้วก็ผูกตรงกลางอีกทีนะครับ กันคลาย ทีนี้มันก็ไม่เลื่อนไปแล้ว ไม่เลื่อนไปมาแล้ว ครับแบบนี้เลื่อนไปมาไม่ได้แล้ว เราก็มาผูกอีกด้านหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ก็คือผูกสองด้านเหมือนกัน ทำแบบนี้ครับไปเรื่อยๆจนเสร็จนะครับ ก็คือจนที่ว่าปลาเข้าไม่ได้แล้ว ไม่ใช่ปลาเข้าไม่ได้ปลาออกไม่ได้นะครับ พูดผิดนะครับ ก็พวกนี้มันก็เราดัก ก็จะมีตัว ถ้าเราดักบนบกนะครับ ก็จะมีพวกแมวพวกหมาพวกตัวเงินตัวทองพวกนากเข้านะครับ แต่ในน้ำก็ตัวเงินตัวทองกับนากนะครับ เพราะว่าตัวเงินตัวทองกับนากเขาก็ลงไปหาปลากินเหมือนกันนะครับ แต่เขาสามารถที่จะใช้เล็บหรือว่าใช้ฟันกัด ให้ขาดได้ นี่ครับ ถ้าเป็นปลาก็ปลาจะติดนะครับ แต่ว่า พวกนากพวกอะไรนี่ก็จะไม่ติด พวกงูก็ติดนะครับในนี้ งูก็ทำให้ขาดไม่ได้ แต่ว่าพวกที่มีกรงเล็บมีฟันก็ สามารถที่จะ ทำลายได้ ก็อันนี้นะครับ ก็จะซ่อมให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็รูใหญ่เลยนะครับ ก็ ไม่ได้มีเวลานะครับ แต่ว่า ต้องซ่อมแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะเข้าหน้าฝนแล้ว พอเข้าหน้าฝนเนี่ยน้ำท่วม เอาอันเนี้ยมาดักปลาได้นะครับ ในที่ข้างล่างนะครับ ที่ข้างล่างของผมนี่ก็น้ำท่วมเหมือนกัน ของผมจะมี2โซนนะครับ โซนสูงกับโซนต่ำนะครับ อย่างละครึ่งนะครับ โซนต่ำก็ พวกน้ำพวกอะไรมันก็จะพัดตะกอน ปลาปุ๋ยมาแล้วก็จะพัดปลา ธรรมชาติมานะครับ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวถ้าดักได้เดี๋ยวผมเอามาโชว์นะครับ เอามาให้เพื่อนๆดู เวลาดักนี่ผมก็ จะใส่พวก เศษอาหารอะไรแบบนี้ครับ หรือกุ้งเน่าอะไรแบบนี้ ปลูกไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตรงไหนที่มีช่องว่างก็ปลูกไป โอเค เดี๋ยวมารับชมอีกทีหนึ่งตอนที่ว่าผมซ่อมเสร็จก็ได้นะครับ จะได้ไม่คลิปจะได้ไม่ยาวเกิน อันนี้ก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ก็ใช้เชือกไนล่อน นะครับก็ผูก ก็เอาใช้งานนะครับ ก็ไม่ได้สวยงามมาก แต่ก็ใช้ได้ระดับหนึ่ง ขาดไป หลายจุดมาก น่าจะตัวใหญ่มากเลย ไอตัวที่เข้าไปแล้วก็ออกมาได้ครับ ก็ตัวนี้เป็น ไอโง่อายุ2 ปีแล้วนะครับชิ้นนี้ก็คืออายุ2 ปีแล้วนี่ดูเหล็กเขา อย่างดีเลยก็ไม่ขึ้นสนิมทีนะครับ แล้วก็ตาข่ายนี่เป็นเชือกไนล่อนอย่างดีไม่มีทีท่าว่าจะ เปื่อยขาดเลยนะครับ แต่ถ้าว่าเป็นของจีนในไอสีเขียวๆครับเป็นเชือกไนล่อนสีเขียวมันจะเปื่อยง่าย อยู่ในน้ำสัก2 เดือน3 เดือนก็เปื่อยแล้วนะครับ แต่นี้เป็นไนล่อนดำ ก็ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ จุด นี่ครับจุดซ่อม ก็อันใหญ่มากนะครับ90 เซนนะครับตัวนี้ ก็ถ้าใครสนใจก็ใช้ดีนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ก็เดี๋ยวเอาไปใช้งานกันเลย